เรายการแรกนะคะรายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟันเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้ค่ะเนี่ยนะเหรียญอาจารย์ฟันนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยเหรียญเป็นปี2507ค่ะตัวเหรียญนะคะเป็นปี2 5 0 7เเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสภาพดีสภาพสวยแบบนี้รายการที่หนึ่งนะคะ300บาทค่ะรายการที่หนึ่ง สามรบาทนะคะรายการที่หนึ่งค่ะเ <Clara> นี่ยนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สองรายการที่สองนี้นะคะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุมไม่ทราบพิมพ์นะคะองนี้เนี่ยนะคะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุมไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะอ,องนี้เนี่ยนะสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะรายการนี้รายการที่สองสามร้อยบาทค่ะรายการที่สองสามร้อยบาทนะคะรายการที่สองค่ะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุบไม่ทราบพิมพ์เนี่ยนะคะสามร้อยบาทนะคะรายการที่สอง รายการต่อไปค่ะรายการที่สามเป็นพระเนื้อดิน,นะค่ะเป็นพระลอดเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆแ,แ,แบบนี้เลยนะคะพระลอดเนื้อดินนะคะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะสวยเดิมนะคะเก่าๆแห้งๆแ,แบบนี้รายการนี้นะคะรายการที่สามสามร้อยบาทค่ะรายการที่สามสามร้อยบาทนะคะรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่4เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะสภาพใช้รายการที่4นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่นะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์สภาพใช้มาแบบนี้เลยค่ะรายการนี้นะคะรายการที่4 300ี่0บาท สามบาทนะคะรายการที่สี่ค่ะรายการต่อไปนะคะรายการที่ห้าเป็นเหรียญหล่อหลงปสุสุไม่ทราบที่ค่ะไม่ทราบพิมพ์เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะเหรียญหล่อหลงปุสุนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์ด้านหลังมีรอยจานนะคะด้านหลังมีรอยจานยันสวยๆเลยค่ะเขาเรียกพิมพ์อะไรก็ไม่ทราบนะคะรอยตัดข้างสวย นี่นะคะรายการนี้นะคะรายการที่ห้าสามร้อยบาทค่ะเหรียญหลอลวงปู่สุกนะคะสามร้อยบาทรายการที่ห้าด้านหลังมีรอยจานนะคะสามร้อยบาทรายการต่อไปค่ะรายการที่หกเป็นเหรียญหลวงปูท่ทิมเนื้อสีเงินนะคะเหรียญหลวงปูท่ทิมรุ่นเจริญพรล,ล่างเป็นเนื้อสีเงินปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะเป็นเนื้อสีงเงินเก่าๆสสวยแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะสวยเดิมรายการนี้รายการที่หกค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่หกรายการต่อไปค่ะรายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหล่อค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆนะคะองนี้สภาพใช้เหรียญหล่อโบราณค่ะขอบข้างนะคะเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยไม่ทราบรุ่นไม่ทราบป,ปีสร้างรายการที่เจ็ดสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทค่ะรายการที่เจ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่แปด เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุกนะคะไม่ทราบพิมพ์เนื้อหนึบหนึบเก่าๆแบบนี้ค่ะสีดำๆเป็นคราบลาดำนะคะที่สีดำๆนะคะเป็นคราบลาดำติดด้านหน้ามานะจ๊ะเนี่ยนะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยเนื้อหนึบๆนะคะพี่รายการนี้ค่ะรายการที่แปดสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่แปดค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่เก้ารายการที่เก้านี้นะคะเป็นพระไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะเหมือนเป็นนักปกนะคะเนื้อเมะสิธิ์นะนะคะเป็นเนื้อเมะสิษย์เก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆดำๆแบบนี้เลยค่ะสวยเดิมนะคะสวยเดิมเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่เก้าค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่เก้าพี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่0ู3 4 3 7ป7 5 3 0 8 3 4 3 7นะคะ4 7 5 3เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่ม ะะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันเนาะราคาไปต่อกันได้นะคะรายการนี้รายการที่9ค่ะสามร้อบาทรายการต่อไปนะคะรายการที่10บรายการที่10นี้ค่ะเป็นพันรูปล่อหลวงพ่อเดิมไม่ทราบกุไม่ทราบพิมนะคะนี่นะคะรูปล่อหลวงพ่อเดิม ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าแบบนี้เลยนะคะสวยเดิมเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะรายการนี้นะคะรายการที่สิบสามร้อยบาทลูกหล่อลวงพ่อเดิมนะคะ300บาทค่ะรายการที่10รายการต่อไปค่ะรายการที่สินะคะรายการหนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะเนื้อทองแดงดดำๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดง,งดำๆปีสองสี่หกเจ็ดค่ะสวยเก่านะคะสภาพยังดูดีอยู่รายการนี้นะคะรายการที่สิบเอ็ดค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบเอ็ด รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองเป็นเหรียญหล่อนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเหรียญหลอกกอเก่าแบบนี้เลยนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะสภาพผ่านการใช้งานมาเนี่ยนะคะสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะรายการนี้รายการที <tr 00> ่สิบสองสามร้อยบาทค่ะรายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสาค่ะรายการที่13นี้นะคะเป็นพลักกิ่งไม่ทราบที่ค่ะน่นะคะพลักกิ่งไม่ทราบที่นะคะสวยๆเดิมๆครับกุกครับเก่าชัดเจนเลยนะคะองนี้เนี่ยนะสวยๆเดิมๆนะคะครับกุครับเก่าชัดเจนแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะรายการที่13บสามสาบาท300บาทนะคะรายการที่13ค่ะรายการต่อไปค่ะพี่รายการที่14แล้วนะรายการที่14นี้นะคะเป็นพลับผงสุพรรณเนื้อดินเก่าๆสภาพใช้ค่ะเนี่ยนะคะพลับผงสุพรรณเนื้อดินนะคะเก่าๆสภาพใช้มวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เม็ดแร่มวลสารส,สวยๆชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะเนื้อหนึบๆเก่าๆหน้าตาท่านยังชัดเจนอยู่นะคะรายการนี้รายการที่สิบสี่ค่ะสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะคะรายการที่สิบสี่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบห้านะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะสภาพใช้ค่ะองค์นี้เก่าเก่าเขียวๆนะคะเนื้อสวยแบบนี้เลยผิวสวยเก่าๆสภาพใช้แบบนี้นะคะรายการที่15ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะรายการที่16นะคะเป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่ค่ะเหรียญหล่อโบราณนะคะเก่าๆไม่ทราบที่สภาพใช้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่16ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่16 ร0 0บาทค่ะรายการที่16นะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่17เป็นพลันลีลาเนื้อดิน่ะองนี้พละนลีลาเนื้อดินเก่าๆนะคะสภาพใช้สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยนะคะสภาพใช้เนี่ยนะคะเนื้อดินแห้งๆค่ะเก่าๆรายการนี้นะคะรายการที่สิบเจ็ดสามร้อยบาท 300บาทนะคะรายการที่17รายการต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะพี่รายการที่18เนี่ยนะคะเป็นพระรูปเ,เป็นหลวงปู่ทวดพิมพตลีดนะคะหลวงปู่ทวดพิมเตลีดนะคะองนี้ด้านหลังจะมีตัวชอชิงแบบนี้ค่ะสวยสวยนะคะสวยสวยสภาพดีสภาพใช้ นะคะสวยสภาพดีสภาพใช้รายการนี้นะคะรายการที่18ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่18รายการต่อไปค่ะรายการที่19รายการที่19นี้นะคะเป็นเหรียญเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2482ค่ะไม่มีห่วง เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะปีสองสไม่มีห่วงนะคะเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆเลยค่ะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำเก่าๆแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่19 300บาทค่ะรายการที่19บเกนะคะสามบาท รายการต่อไปนะคะรายการที่20เป็นพัะปิดตาไม่ทราบที่ค่ะเนี่ยนะคะพลัะปิดตาเก่า,าๆไม่ทราบที่องค์นี้นะคะเป็นเนื้อผงคุกรักค่ะพลับปิดตาเนื้อผงคุกรักนะคะเก่าๆไม่ทราบที่ไม่ทราบพิมพ์เนี่ย <kaf. S 1> นะคะรายการนี้รายการที่20ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่2ี่ส รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่สองหนึ่งเป็นพลาเนื้อชินค่ะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อเนี่ยนะคะพลาเนื้อชินนะคะไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ,อ <g vaccines> พ่อ,นนะะพอ <g vaccines> เนื้อชินเก่าๆ <g awards> แห<บ>้งๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ยนะคะเนื้อชินเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุกนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่21่สิอนะคะสามยบาท300บาทค่ะรายการที่ยีรายการต่อไปค่ะรายการที่ยีสิบสอเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470เนะคะเนื้อทองแดงลมดําเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2 4งสี่เจ็นเนื้อทองแดงลมดําเก่าๆแบบนี้เลยค่ะสวยเดิมนะคะสวยเดิม เนี่ยนะคะรายการนี้รายการที่ยี่สิบสองสามร้อยบาทพี่พท่านไหนนะคะสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดกันนะคะของดีของเด็ดของราคาถูกนะคะราคาไปต่อกันได้ค่ะทุกคลิปกันเลยนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่0ู3 4 3 7 4 7 5 3เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะจะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มค่ะ ได้พาตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่22 300บาทรายการต่อไปค่ะรายการที่23เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยเนื้ออัป,ปกานะคะสสวยๆแบบนี้เนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะเป็นเนื้ออัปปกาานสวยๆแบบนี้เลยตัวเหรียญเป็นปีสองห้านะตัวเหรียญเป็นปี2521้า่งค่ะส,สวยๆขอบข้างดูดีแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบา้ทนะคะรายการที่ย3รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าแบบนี้ค่ะถักเชือกนะคะพระสมเด็จไม่ทราบกุูกไม่ทราบพิมพ์นะคะลงรักถักเชือกปิดทองเก่ามาสวยๆแบบนี้เลยสวยเก่าเดิมรักสวยๆนะคะปิดทองด้านหน้ามา รายการนี้นะคะรายการที่ยี่สิบสี่สามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบสี่รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณน,นะคะเนื้อทองแดงเก่าๆค่ะเนี่ยนะคะเหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆด้านหลังเขียนปี2519นนะคะเหรียญเก่าเหรียญสวยสภาพดีนะคะใบหน้าท่านยังชัดเจนนิ้วมือนิ้วเท้าวสวยๆนะคะมีโค้ดด้านหน้าจ้ะ มีโค้ดด้านหน้านะจ๊ะองนี้รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าสามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบห้าสามร้อยบาทค่ะรายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อสีเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพเนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญเนื้อสีเงินส,สวยๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองสวยพร้อมนําขึ้นคอค่ะมาพร้อมกรอบก็ไปพร้อมกรอบนะคะไม่มีแกะนะคะองนี้เนี่ยนะรอยพับชัดเจนส,สวยๆแบบนี้เลยรายการที่26นะคะ300บาท300บาทค่ะรายการที่26 รายการต่อไปค่ะรายการที่27เนะคะเป็นพระนางพยานเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมเนี่ยนะคะพระนางพยานเนื้อดินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมเก่าเก่าเนื้อดินแห้งแห้งแบบนี้เลยนะคะเม็ดแร่มวลสารส,ายสวยๆทั่วทงองค์แบบนี้นะสภาพผ่านการใช้งานมารายการที่27ค่ะ300บาท300บาทนะคะรายการที่27 รายการต่อไปค่ะรายการที่28นะคะรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะรายการที่28ค่ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะนี่นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างสวยๆนะคะสภาพดีแบบนี้เลยนะคะสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยรายการที่28ค่ะ300บาท สามร้อยบาทนะคะรายการที่ยี่สิบแปดหวูปูทวดเนื้อวานนะคะสามร้อยบาทรายการที่ยี่สิบแปดค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับอีพีนี้